การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยเป็นการบ่งชี้ของโรคเหมือนกัน อย่ารอให้เกิดอาการบางทีมักจะแก้ไขปัญหาได้ไม่ค่อยทันครับ การตรวจคัดกรองก็จะเป็นการตรวจค้นหาความผิดปกติตั้งแต่ระยะแรก ตรวจก่อนที่จะเริ่มมีการเจ็บป่วย อย่ารอให้เกิดอาการเจ็บป่วยอย่างชัดเจนก่อน เพราะเราอยากจะค้นหาความผิดปกติเจอตั้งแต่ระยะแรก โดย step แรกขั้นแรกเนี่ยจะเป็นการตรวจแบบข้อคำถามสั้นๆ แล้วก็ขั้นที่2ก็คือเราก็จะตรวจเป็นแบบรายละเอียดของแต่ละคนว่าคนนี้มีความเสี่ยงเรื่องนี้ต้องตรวจอันนี้เพิ่มเติม การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยเป็นการบ่งชี้ของโรคเหมือนกัน เช่นเดินไม่คล่องของบางคนอาจจะเป็นพาร์กินสัน อาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกหลังข้อเข่าเสื่อม เช่นการที่เดินไม่คล่องหรือหกล้มเนี่ยบางคนมีสาเหตุที่บางทีบางอย่างเนี่ยเราสามารถจะแก้ไขหรือว่าชะลอบรรเทาได้ บางอันถ้ามีความเสี่ยงของมวลกล้ามเนื้อน้อยอาจจะต้องมีการทดสอบแรงบีบมือหรือขึ้นเครื่องที่วัดมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันในร่างกาย
เป็นประมาณกี่วันต่อสัปดาห์คะ
ความเสี่ยงของเรื่องของความจำหรืออารมณ์ก็อาจจะต้องมีแบบประเมินทดสอบเรื่องของความจำแล้วก็ทดสอบเรื่องของอารมณ์นะครับโดยแบบสอบถามต่างๆ โดยธรรมชาติของการตรวจสุขภาพเนี่ยมักจะตรวจเป็นลักษณะเขาเรียกว่าตรวจเจาะเลือดเนาะแต่พอไปค้นหาความเป็นเขาเรียกว่าความเป็นกลุ่มอาการสูงอายุหรือความเป็นสูงอายุเงี้ยบางคนก็โอ้โหกล้ามเนื้อน้อยเสี่ยงล้มมีความเสี่ยงของกระดูกหักสูงมากบางคนความจำเริ่มถดถอยแล้วภาวะโภชนาการเริ่มถดถอยแต่เวลาไปเจาะเลือดหรือเอ็กซเรย์ต่างๆเนี่ยครับออกมาผลมันจะปกติ เราไม่ต้องกังวลด้วยบอกว่าจริงๆอยู่ดีๆก็สบายดีอยู่แล้วไม่อยากมาตรวจเพื่อเจอโรคนะครับจริงๆการเจอโรคก่อนเนี่ยจริงๆเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าจะช่วยในการที่จะแก้ไขปัญหาได้ก่อนครับ